อืมอาจจะถอนให้ค่อยก่อนนะ สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับวันนี้ก็กินข้าวก่อน เมนูก็จะเป็นลาบเป็ดนะ แล้วก็ต้มเป็ดนะครับ เป็ดหรือไก่นี่
ไก่หรือเปล่า
ไก่เนาะฝีมือแม่เนาะ แล้วก็ผัดแครอทแล้วก็ไข่เจียวนะครับ ทุกท่าน อืมโอ้ช้อนมันมองไม่เห็นเจอขาตั้งกล้องเราอยู่ไหนสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวกันก่อน ก่อนไปทำการทำงานกินข้าวเช้า เป็น อืม อะไรกันเชียว ไม่กินเหรอ
กินก่อนเลย
งอกอ่ะ หรืออะไรเนี่ย
เนาะมันดี
หลับ ดีเนาะ กินข้าวด้วยมีคนถอนงอกด้วย
ดีปะล่ะแบบนี้
อืม เดี๋ยวปิ้วลงข้าวเนาะ
เออ
ถอนทีละเส้นใช่ไหม
ใช่ ทีละเส้นสิ นี่ เห็นไหม ออกสั้นๆ
อิ่มแล้ว เจ็บ
<laughs>
คนงานเขื่อนขึ้นมา ตอนนั้นเขารับสมัครคนในพื้นที่อ่ะประมาณสิบกว่าคนไม่มีใครไป
แล้วตอนนี้ล่ะ
เขาเอาคนนอกพื้นที่มา มาทำ
เหนียวมาก เรียบร้อยแป๊บแป๊บอิ่มแล้ว
อืมก็ ดูแปลกไปแล้ว
เออ ลืมเอามะม่วงให้เลยมะม่วงกินใส่ข้าวอ่ะเอาปะ
นี่เหรอ มันกินได้ไหม ขอบใจ เก็บก่อน มาไหน มะม่วงมะม่วง นี่มะม่วงลูกน้อยๆลูกเล็กๆนี่ ที่ ปอกเปลือกเอาเม็ดออกแล้วก็เอาข้าวยัดอ่ะ เคยทำกันไหมเอ่ย นี่ อืม นี่เอาเม็ดออกแล้วเอาเปลือกแบบนี้แล้วก็เอาข้าวเหนียวยัด
ข้าวเหนียวยัด
อืม เดี๋ยวทำให้ดู กับข้าวไม่กิน กินกับมะม่วงเฉยเลย นี่ครับ เอาข้าวเหนียวยัดเนี่ย แบบเนี้ย แล้วแบบคลุกไปคลุกมาเนี่ย <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วง แบบนี้แหละ นี่
บางทีเปลือกก็ไม่เหลือนะเคี่ยวกินได้เลย
อืม อืม แบบ สมัยน้อยๆแบบนี้แหละ จะได้มะม่วงกินแบบเนี้ย อื้อหือ จริง ช่วงนี้มะม่วงกำลังสุก เนี่ยลูกแบบเนี้ยนี่น้อยลูกแบบเนี้ย นี่ครับ ชาวบ้านเอิ้นมะม่วงน้อย ใช่ไหม
อืม
เจ้าเรียกมะม่วงอะไร
มะม่วงจี้ฮีด
ฮะ
ภาคเหนือ
จีฮีด
อืม
คืออะไรวะจีฮีด
ใช่ปะวะ
มั่วนะเจ้า
จริง มะม่วงแบบเนี้ย
อือหือลูกนี้หวาน หวานมาก หวานมาก พี่ชายจะเก็บมาป่ะเนี่ย
แล้วมันมีกลิ่น ส่วนมากไม่ค่อยนิยมกินไม่รู้ว่ากินแบบอย่างนี้
แบบไหน
กินเอาข้าวยัดใส่อ่ะเขาก็เพิ่งมาเห็นที่นี่ทำ
เอาเหรอ
เออ อยู่บ้านเขาจะไม่กินส่วนแต่ก่อนจำได้ตอนเป็นเด็กอ่ะ ผู้ใหญ่อาจจะกินแต่เด็กอ่ะจะจะได้กินแบบมันมีกลิ่นคิวๆเงี้ย อืมไม่ค่อยได้กิน ปล่อยผ่านเดินผ่านเดินเล่น
แบบนี้แล้วก็ข้าวใส่นี่เห็นไหม แล้วเอาไปทำเป็นมะม่วงกวนเนี่ย หวานขนาดตัวเนี้ย แต่ว่ามันลูกน้อย
อืม เขาก็ มาว่ามันอร่อยก็จะมาอยู่ที่นี่แหละได้กิน
อืม นี่เหรอ อะไรที่อยู่ก้อน
อร่อย ภาคเหนือ เรียกว่ามะบะม่วงจี้ฮีด
จีฮี
<laughs> เออบะม่วงจี้ฮีด
จีฮี อืม
ใช่ป่ะเนาะนี่แหละที่ว่า
อ่ะ เช้านี้ก็ เริ่มต้น <coughs> อาหารเช้า ลาบไก่ แต่สุดท้ายอิ่มเพราะมะม่วง <laughs> นี่ครับ มะม่วงลูกน้อยๆนี่เนาะ
อ่า
โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ